ตอบคำถามวิธีการตรวจสอบ ร้านค้าใน Marketplace ที่เพื่อนๆถามมา สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมาตอบคำถามนะครับ ที่เพื่อนๆถามว่าถ้าเราอยากรู้ว่าร้านค้าใน Marketplace เนี่ยคือใครอะไรยังไงนะครับ เราจะดูข้อมูลเนี่ยยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เพื่อนเข้ามาในหน้าของตัว Facebook นะครับในอันนี้คือผมเปิดในมือถือนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มต้นก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 ด้วยนะครับ ขอคนละ 1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับ โอเค คราวนี้มาเริ่มต้นนะครับ พอเราเข้ามาที่ Facebook แล้วเนี่ยเราก็กดตรงคำว่า Marketplace ใช่ไหมครับ Marketplace เรากดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอคนที่เขาขายของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่อยู่ใน Marketplace เนี่ยเราอยากเข้าไปดูคนไหนอะสมมติคนนี้ขายรถเห็นไหมครับพอเรากดจิ้มเข้ามาที่รถเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นที่ ขายในเพจ น่าจะเป็นขายในเพจใช่ไหมครับ เนี่ย ก็จะมีเห็นไหมเนี่ยครับเขาก็จะมีเลยผู้ขายเห็นไหมครับ เนี่ยเรากดเข้าไปดูได้นะครับ กดเข้าไปดูได้ คราวนี้เราอยากดูร้านอันไหนแล้วก็กดเข้าไปดูอันนั้นอันนั้นไหมเนี่ยนะครับ อันนี้เขาน่าจะใช้เพจในการวางขายนะมีอยู่แค่นี้นะครับ เนี่ยข้อมูลเขาก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ข้อมูลก็มีอะไรไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เข้ามาดูก่อนสมมติเราอยากซื้อเสื้อผ้าตัวนี้อ่ะชุดเสื้อผ้านี้ เราก็กดเข้ามาที่เสื้อผ้า เราสามารถพูดคุยกับเขาได้นะครับ เนี่ยพูดคุยกับร้านค้าก่อนได้ นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปสอบถามเขาคุยกับเขาโทรหาเขาขอเบอร์เขาหรืออะไรก็แล้วแต่จากตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเราเลื่อนลงมาพอเราเลื่อนลงมาเนี่ยเราจะเจอข้อมูลผู้ขายนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับข้อมูลผู้ขายเรากดติดตามเขาได้นะครับ หรือเรากดเข้าไปดูรายละเอียดดูซิว่าในเนี้ยเขามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ กดเข้าไป เห็นไหมเนี่ยเราก็จะเห็นอันนี้คือเขาน่าจะโพสต์มาจากในกลุ่มนะครับเขาน่าจะโพสต์มาจากในกลุ่มอย่างเงี้ย เราก็จะดูได้แค่ประมาณนี้พอเรากดเข้าไปเขาก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับเนี่ยเหมือนเป็นการโพสต์มาจากในกลุ่มนะครับ รายละเอียดสินค้าก็จะเป็นสินค้า มือสองอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็จะดูได้แค่นี้ถ้าเขาส่งข้อมูลลงมาแค่นี้ ข้อมูลเขาไม่ได้ลงมาเยอะนะครับ ที่เหลือพอเราเลื่อนลงมาก็จะเป็นสินค้าสนับสนุนที่มีคนยิง ad แล้ว นะครับ ซึ่ง เราก็จะมีข้อมูลน้อยเนาะเรามีข้อมูลได้น้อย เรายังไม่สามารถติดตามได้ เราก็แนะนำก็คือเข้ามาที่ชื่อของเขา กดเข้ามาที่ชื่อของเขานะครับแล้วก็มาทักหาเขาได้นี่เลยนะครับ ก่อนซื้อทักคุยกับเขาก่อนได้ ทักสอบถามข้อมูลทักดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เพื่อนๆเราก็จะสามารถที่จะนะ เข้ามา ตรวจสอบนะครับว่าคนนี้มีตัวตนหรือเปล่า เนี่ยมันมีสินค้าขายเยอะใช่ไหมสมมติเราอยากดู รองเท้าอย่างเงี้ยนะครับคนนี้เนี่ย น่าจะอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมสมมตินะครับเนี่ยเราก็ลองกดเข้าไป ดูซิเขามีรายละเอียดอะไรไหมบางท่านเขาไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรลงมาเลยในโปรไฟล์ของเขาเห็นไหมครับพอเขาไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรลงมาผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็กลัวถูกไหมเป็นใครใครๆก็กลัวเฮ้ยคนนี้มันจะมีตัวตนไหมมีชื่อไหมเนี่ยนะครับ รายละเอียดของเขาตัวเขาเองร้านค้าของเขาไม่มีอะไรเลยนะครับอย่างเงี้ยซึ่งอย่างเงี้ย ขายของยากนะครับขายของยากเดี๋ยวเราลองดูคนที่เขายิง ad ซิอย่างเงี้ยเขายิง ad ลงมา เนี่ยอย่างเงี้ยเขายังมีคำอธิบายเห็นไหมครับ เราก็ยังพอเฮ้ยยังพอน่าเชื่อถือน่าดูได้บ้างอะไรบ้างแต่บางท่านเนี่ยโยนลงมาแบบดื้อๆทื่อๆอย่างเงี้ยนะครับเชื่อเถอะครับว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะแล้วจะขายยังไงอ่ะถ้าไม่ติดต่อไปหรือไม่ทักไปหาเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับขายไม่ได้นะเนี่ยอย่างดูอย่างท่านนี้ ขายสินค้าเป็นสินค้าแบรนด์นะครับเป็นสินค้าแบรนด์เนาะ กดเข้าไปดูได้ไหมเอาไม่ได้นะเขาให้ยิงเป็นแบบ ad ข้อความ อันนี้เรากดได้ไหมลองดูซิ อย่างนี้เขาก็เป็น ad ยิง ad มาอย่างเงี้ยถ้าเป็น ad มาอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแบบรู้ได้ว่าเขาคือใครใช่ไหมครับอะไรยังไงลองดู ขนมMarketplace นะครับจุดแข็งปึ๊บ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  มีที่อยู่มีรีวิวมีรีวิวของผู้ขายนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้เราเข้ามาดูได้นะเราเนี่ยเราทุกอย่างเลยเราเข้ามาดูเราเข้ามาตรวจสอบก่อนนะครับแต่ว่า ชื่อเนี่ยบางทีมันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับมากดเข้าไปดูในรายละเอียดของร้านค้ามาร้านค้าไปมี4ดาว แปลว่า ร้านค้าเนี่ยมีดาวแปลว่าอย่างน้อยเนี่ยแปลว่าเขาก็มีความน่าเชื่อถือละในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเข้ามาตรวจสอบข้อมูลร้านค้าประมาณนี้แล้วกันนี่คือเราดูได้ประมาณนี้ที่เหลือเราต้องติดต่อเขาแล้วล่ะนะครับก็ติดต่อตามช่องทางที่ผมคอมเมนต์ให้นะครับเพื่อนๆก็คือเราเข้าไปที่ชื่อเขาเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับแล้วเราก็ไปติดตามเขานะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยโอเคไหม ว่ากันไปเนาะนะครับก็มาตอบคำถามประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตรวจสอบหรือว่าเช็คข้อมูลร้านค้าใน Marketplace ของ Facebook นะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ก่อนจบฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่เนี่ยนะครับเพื่อนๆได้เอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับขอคนละ1 Subscribe 1 ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ